มากันที่อีกหนึ่งสาวแล้วกันที่หน้าเด็กตลอดกาลซึ่งไม่ใช่แม่แจ๊กกะลีนของเราค่ะ
นั่นก็คือ ใครอ่ะใครอ่ะ
คุณแม่เจนี่
โอ้จอจานเหมือน
อุ๊ยจอจานเหมือนกัน
โอ้แต่ว่าเขาหน้าเด็กจริงนะลูกหนึ่งแล้วก็ตามคุณผู้ชมค่ะนี่จะบอกว่าคือถ้าใครอ่ะเห็นแม่เจนี่จะรู้เลยว่าคุณแม่เขาเนี่ยทั้งรักทั้งห่วงทั้งห่วงลูกสาวอย่างน้องโนล่าเป็นที่สุดคือดิฉันเนี่ยเป็นแม่เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่ด้วยกัน
กัน <laughs> เออ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
ดีมากๆนะคะ
ค่ะ
เรื่องความรักลูกหลงลูกเนี่ยโอ้โหแม่เจนี่เนี่ยให้โนหนึ่งเลยนะทุกวันเนี่ยเชื่อไหมกว่าจะออกจากบ้านไปทำงานได้แต่ละวันเนี่ยต้องเจรจานะจ๊ะ
อืม
ต้องทำสัญญาใจกับลูกสาวอย่างน้องโนล่าอยู่นานสองนานพูดคุยตกลงกันว่าวันนี้นะแม่เนี่ยจะไปทำงานนานเท่านี้เท่านี้ชั่วโมงนะ
อืม
แล้วก่อนจะไปเนี่ยก็ต้องกอดต้องหอมท้องหอมทั้งกอดอีก
ค่ะ
แล้วใครใหม่สุดๆคือคุณแม่เจนี่เนี่ยเขาจะหอมไม่ใช่แค่หอมแก้ม
อืม
หอมมือหอมเท้าลูกสาวด้วย
โอ้ย เอ็นดูกราบด้วยลูก้
โอ งานเนี้ยประกาศเลยนะว่า
ตะมุตะมิโอ้ยยกมือพนม
มามีเนี่ยจะขอหอมลูกสาวไปจนลูกสาวเนี่ยจะไม่ให้ยอมให้หอมเลยในอนาคตเอาจนลูกสาวโตไปเลยลองไปฟังเสียงดูค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้จะออกมาจากบ้านก็ไม่ให้ออกมามี1 นาทีนะคะอะไรอย่างเงี้ย ห่วงกลับไปเราก็เป็นทาสลูกอะค่ะ ประคบประหงมหอมเท้าดมเท้าอะไรอย่างเงี้ยโอ้ทุกวันค่ะมันสดชื่น
มันเต็มปอดแล้วเลยครับ
พี่มันเป็นอะไรที่แบบ ซอกคอแล้วซอก ขาเขออะไรอย่างเงี้ยแบบน่ารักอ่ะเหมือนตุ๊กตาเขารำคาญเขาเตะเจนนี่ทุกคืนเลยค่ะแต่เราก็ดมยอม
อันนี้คือเราตั้งใจว่าจะหอมจะดมเท้าเขาแบบนี้จนโต
ชอบ จนโต อืม
โตแล้ว
พูดตลอดแล้วแบบเวลาหนูโตหนูจะยังแบบโอเคกับหม่ามีแบบนี้ใช่ไหมคะค่ะหม่ามีหม่ามีจะฟังไว้นะลูก
เอ็นดูเนาะ
โอ้ยเขาสวีทกับลูกเขามากเลยนะคือเข้าใจนะการหอมลูกเนี่ยมันเป็นอะไรที่ฮีลใจคุณแม่ได้ดีมากๆจะเหม็นแค่ไหนสำหรับแม่ก็คือหอมสุด
จริง ค่ะ ฟิล อันนี้จากประสบการณ์ตัวเอง
ถูกต้องค่ะส่วนประเด็นที่หลายคนคาใจมาคุณผู้ชมเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณเจนี่และคุณสามีคุณมิกกี้เนี่ย
ค่ะอืม อืม อืม
รูปในโซเชียลช่วงเนี้ยทำไมมันไม่มีเลยโมเมนต์หวานๆเนี่ยหายไปหมดเลย
อืม
หลายคนก็ลือไปไกลว่าเขาเลิกรากันไปแล้วหรือเปล่าล่าสุดพิธีกรรายการข่าวใส่ไข่ของเราพี่มดดำ
ค่ะ อืม
มีโอกาสไปถ่ายสกู๊ปกับเจนนี่คือเรียกว่าพี่มดดำเนี่ยเป็นหน่วยกล้าตายถามแบบตรงๆถามแบบรวดเดียวจบว่าสรุปเจนนี่เลิกหรือไม่เลิก
อืม
ซึ่งเจนนี่เนี่ยเขาตอบในรายการนะคะว่ายังเหมือนเดิม
อืม
แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆคุณผู้ชมค่ะกองทัพสื่อได้เจอตัวสาวเจนนี่ทั้งทีก็ขอถามย้ำเรื่องนี้อีกสักครั้งซึ่งเจนนี่เนี่ยตอบชัดเจนว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมอะลองไปฟังเสียงดูค่ะ
เจนว่าทุกคนคงเบื่อแล้วอะ เออ คงไม่ได้มีใครอยากรู้แล้วว่าเอาจริง
ไปรายการไหนต้องออกมา confirm ตลอดว่า
ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆ เรื่องของคนสองคนมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนนะคะพี่6 เดือนที่ผ่านมาหนูมีคำตอบเรื่องนี้ย้ำและย้ำอีก เจนว่าคนหนึ่งเขาก็ไม่ได้ถามอะไรเจนนะ พอเจอตัวจริงๆอ่ะ เออเนาะ
ก็ตามที่พูดในรายการเนาะ
ค่ะ
happy ดีโอเค
ขอบคุณค่ะ
ก็คือเขาก็ตอบแบบนี้ทุกครั้งแหละว่ายังเหมือนเดิมทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมเขาไม่อยากจะตอบประเด็นนี้บ่อยครั้งสักเท่าไหร่เอาเป็นว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมเดี๋ยวถ้ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเจนี่คงมาบอกเองแหละ
ก็แล้วแต่คู่เนาะบางคู่เขาก็ไม่ได้ลงรูปแต่ว่าบางคู่เขาก็ลงรูปแฟนเขาตั้งแต่เช้าเลยก็มี
ใช่ใช่
ก็อยากอวดเพราะเรามีซานต้าดี
แคปชั่นคุณพลอยคุณผู้ชมไม่ใช่อะไรตื่นเช้ามาก็เจอซานต้าเลยแล้วลงรูปสามี
พอผอ